7ที่นั่งแบรนด์หลักชั้นนำนะคะ Isuzu mu-X 3.0 Navi รถหมดสัญญาหน่วยงานนะคะคันนี้รถปี 18 ได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะสำหรับใครท่านใดสนใจคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ 800,000 บาท แล้วคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 บาท ตลอดสัญญาออกรถได้จริงทุกอาชีพ ท่านใดสนใจห้ามพลาดคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ
Fucking buried in my grave.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะเจอกับเอมี่เพชรยนต์นะวันนี้เอมี่มาอัปเดตรถสวยๆให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอมี่อัปเดตเป็นรถ Isuzu mu-X 3.0 Navi นะคะรถปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ 800,000 บาทเลยนะ วันนี้เพชรยนต์เรานำเสนอราคาอยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ กับเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับอีก 5,000 กิโล คันนี้นะคะเป็นรถหมดสัญญานะรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะที่เข้าศูนย์อีซูซุตลอดการใช้งานเลยนะคะ book service ศูนย์ครบถ้วนเลยสามารถตรวจเช็คได้เลยแล้วเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัดแต่งเล่มชำรุดสูญหายค่ะนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 บาท ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะแอดมินรอรับสายอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ชมรายละเอียดรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะพี่สำหรับด้านหน้านะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟคู่หน้าสวยเดิมๆโรงงาน ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะโคมไฟน้ำไม่รั่วไม่ซึม ไม่มีคราบเหลืองคราบหมอง มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานค่ะนะคะพร้อมกับเส้นสายลายโครเมียมนะอย่างสวยงามเลยคันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ 5กไก่ฮนฮูก9475 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วย 9 ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่นะโครเมียมเดิมๆโรงงานขนาดใหญ่พร้อมกับโลโก้อีซูซุนะคะนะแล้วคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะสวยเลยสภาพตัวรถพี่ดูนะคะมาดูในส่วนตัวล้อแม็กกันค่ะพี่คันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่มีการซ่อมไม่มีรอยดุ้งนะจ๊ะพี่มาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะเป็นยางปี 2022 เดี๋ยวทางเรานะคะตรวจเช็คสภาพยางให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะถ้ายางเสื่อมสภาพแข็งไป หรือมีรอยแตกงานนะคะเราเปลี่ยนให้ 4 เส้นเลยค่ะนะคะแล้วในส่วนซุ้มล้อด้านในนะคะพี่ดูโช้คเลยนะ ตัวโช้คนะคะจะมีรอย mark รอยแต้มสีจากทางโรงงานนะคะโช้คไม่มีรั่วไม่มีแตกนะโครงสร้างด้านในเดิมทุกอย่างเลย ไม่มีร่องรอยสนิมค่ะนะคะแล้วตัวรถคันนี้นะคะ พี่ดูเลยแก้ม ตั้งแต่แก้มลงมาจะหลดไปถึงท้ายรถนะคะสีบรอนซ์เงินสีเดิมๆเท่ากันทุกชิ้นส่วน ไม่มีสีชิ้นใดเพี้ยนเลยนะคะ กระจกมองข้างนะเป็นกรอบโครเมียมนะคะ พร้อมตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวาค่ะนะคะ แล้วมาชมด้านในกันค่ะพี่สำหรับด้านในนะคะ นี่เลยเราเริ่มจากประตูคนขับก่อนเลยค่ะประตูค่ะนะคะประตูข้างคนขับนะตัวประตูนะคะ นี่เลยจะเป็น two-tone นะจะมี สีดำลายไม้แล้วก็หนังที่เป็นสีเบจนะคะลายไม้ตกแต่งสวยงามตามคอนเซปต์นะคะของ Isuzu ค่ะพี่แล้วตัวโครงสร้างให้ดูกันค่ะพี่นะตรงนี้พี่ดูเลยเดิมโรงงานหมดเลยค่ะนะคะไม่มีร่องรอยเม็ดอาร์คหายไปนะไม่มีเลยนะของเดิมหมดเลยนี่ค่ะนะคะสามารถเอาช่างคนที่ดูรถเป็นเนี่ยมาเช็คตรวจสอบรถได้เลยแล้วโครงสร้างนะคะน็อตนะน็อตยึดประตูข้างคนขับพี่ดูค่ะนะคะรอยน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะรอยซีลรอยเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามค่ะนะคะนี่เลยนะไม่มีคราบสนิมนะคะสวยหมดจดจริงๆค่ะนะคะแล้วภายในตัวรถนะคะนี่เลยนะจะเป็น two-tone นะคะเป็นสีเบจสลับกับสีดำตกแต่งด้วยลายไม้บางชิ้นส่วนนะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจเบาะหนังเดิมๆโรงงานนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะข้างคนขับปรับ manual ค่ะนะคะแล้วก็ดูคอนโซล มีแอร์แบ็กนะคะมีแอร์แบ็กให้นะข้างคนขับนะคะแล้วก็ ช่องเก็บสัมภาระมีเก๊ะอะไรพวกนี้เยอะมากๆนะคะนี่มีคู่มือด้วยลูกค้านะคะนี่คู่มือใช้งานได้นะคะคู่มือติดรถมาเลยจากศูนย์นะคะมีครบ นะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะเสา A เสา B ลูกค้าดูเลยนะนี่น็อตไม่มีขยับค่ะนะคะไม่มีการทิ่มข้างแน่นอนไม่เคยชนข้างนะคะไม่เคยพลิกคว่ำนะ เนียนหมดจดนะคะแล้วคันนี้นะคะสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะเพียงแค่ลูกค้าทักมาหาเรานะคะสามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบได้เลยค่ะแล้วสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะพิเศษสุดๆเลยสำหรับ MU-X นะตัวเบาะนั่งนะคะผู้โดยสารแถว2นี่จะเป็นเบาะหนังนะคะสามารถ เอนได้นะคะเอนได้ปรับได้นะคะแล้วก็มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำไม่พอค่ะเอาใจคนรักรถครอบครัวจริงๆนะมีจอกลางให้ด้วยค่ะพี่ขออนุญาตค่ะนะคะในส่วนตัวจอกลางนี่เลยใช้งานได้นะคะเพียงแค่เชื่อมต่อจากจอด้านหน้านะคะสามารถฟังเพลงดูหนังดูทีวีดู Netflix ดู YouTube เดินทางไกลๆมีลูกมีเด็ก หายห่วงเลยสำหรับคันนี้นะคะใช้งานได้จริงค่ะ โครงสร้างนะคะประตูด้านหลังนะ เหมือนกันเลยค่ะนะคะน็อตไม่มีขยับนะโครงสร้างสวยงามนะคะนี่ค่ะไม่มีการชนนะไม่มีร่องรอยชนหนักกระจกเดิมทุกบานนะคะกระจกเดิมทุกบานนะนี่กระจกเดิมทุกบานเลยแล้วพี่ดูลายไม้ นะคะไม่มีร่องรอยถลอก สีสวยนะหนังสวยบุหนังมาค่อนข้างดีเลยคลาสสิกสุดๆคันนี้นะคะพี่ดูโครงสร้าง นะคะ เป็นไงนะคะเดิมๆค่ะนะคะในส่วนตัวล้อแม็กด้านหลังนะคะยางนี้เป็นปี 22 ยี่ห้อเดียวกันปีเดียวกันทั้ง4เส้นนะคะอย่างที่แจ้งไปเลยแล้วก็ตัวแม็กนี้แม็กเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยขูดถนนนะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะให้ดูกันนะนี่คัสซีด้านหลังไม่มีการเว้านะคะไม่มีสนิมนะไม่ผุไม่ก่อนนะคะเดิมสวยๆสุดๆเลยนะคันนี้ แล้วด้านท้ายค่ะนะคะสำหรับด้านท้ายตัวไฟท้ายที่เป็น LED แล้วนะคะ ด้านหลังนี่คิ้วโครเมียมค่ะนะคะคาดยาวตลอดท้ายรถเลยพร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียม MU-X อักษร U ครบนะคะ ประตูด้านหลังนี่เป็นระบบ manual นะคะนี่เลยแค่เปิดสบายๆไม่หนักนะเพราะว่ามีโช้คซ้ำแรงให้นะคะตรงนี้ โครงสร้าง ฝาท้ายให้ดูฝาท้ายกันฝาท้ายเดิมๆนะคะฝาท้ายเดิมๆไม่มีการแกะไม่มีถอดนะคะหัวน็อตสวยทุกน็อตนะพี่หัวน็อตสวยๆเลยตรงนี้ นี่ค่ะ นะคะตัวเม็ดอาร์พี่ดูรอยแต้มสีทางโรงงานนะคะยังอยู่สภาพเดิมนี่ค่ะนะคะ ดู สวยๆเลยแล้วก็เบาะที่นั่งด้านหลังนะคะแถว3 MU-X นะคะรถครอบครัวเนี่ยที่หลายๆท่านเลือกซื้อกันนะคะนี่เลย เบาะที่นั่งแถว3นะลูกค้าก็สามารถพับได้อย่างนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานนะคะหรือถ้าเกิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้ดู เบาะนะคะแถวหลังนี่ลูกค้าก็ต้องพับให้มันได้องศานะ ไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูค่ะ ด้านหลังลูกค้าแค่ดึง ฝั่งนี้ นี่แค่นี้พอจบๆนะคะเบาะใช้งานก็พับขึ้นนะคะก็เอาขึ้นมาถ้าไม่ใช้งานก็แค่ดึงตรงนี้แล้วก็เก็บไป ง่ายๆเลยนะคะเด็กเล็กก็ทำได้นะคะแล้วก็สามารถวางของนะ ท่านใดเนี่ยเดินทางไกลๆนะคะสายแคมปิ้งสายปิกนิกสายเดินทางสายท่องเที่ยวนะคะหรือว่ามีขนของขนคนเยอะๆ MU-X ตอบโจทย์นะเบาะที่นั่งแถว2แถว3พับได้นะคะแล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้มีกล้องมองหลัง นะคะก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะที่น่าใช้งานนะคะหลายๆคนเนี่ยเลือกซื้อกันนะ MU-X 3.0 เครื่องยนต์ขนาด 3,000 นะเดินทางไกลๆสบายๆได้เลยต่างจังหวัดได้เลยได้เครื่องยนต์ตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ 3,000 นะคะแล้วเดี๋ยวเอมมี่ขึ้นนั่งให้ดู ปึ๊บ ในส่วนของการสตาร์ทนะคะลูกค้าจ๋ากุญแจต้องอยู่ในองศาของเขานะแล้วก็เหยียบเบรกค่ะกดปุ่ม Engine Start นะคะที่อยู่ซ้ายมือด้านหลังพวงมาลัยนะคะสตาร์ทพอจดรอบเดียวนี่เลยนะคะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันดีกว่านะคะสำหรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้นะคะใช้งานไปอยู่ที่ 105,368 กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้นะแล้วหน้าปัดเรือนไมล์นี่แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะแสดง trip A trip B ให้ได้ชมกันชัดเจนนะคะแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องเล่นนะคะคันนี้นะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอนะคะขนาด 9 นิ้วนะมีฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างตามนี้เลยนะมี media ระบบนำทางโทรศัพท์นะคะปิดหน้าจอการตั้งค่า Eco พวกนี้นะคะระบบนำทางลูกค้า กดไปนี่แผนที่นำทางแม่นยำนะคะระบุแผนที่ชัดเจนนะแม่นยำสุดๆเลยตอนนี้เราอยู่ที่เสรีไทย 68 นะคะอยู่ระหว่างกึ่งกลางกับซอย 70 นะคะชัดเจนนะคะสามารถนำทางได้นะคะแม่นยำอัปเดตตลอดค่ะนะคะไม่พอใส่แผ่นซีดีได้นะพี่นะตรงนี้ฟังเพลงดูหนังนะคะเลือกแผ่นซีดีมาใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์นี่เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะปรับอุณหภูมิภายในรถตามสภาพอากาศด้านนอกนะคะถือว่า ทันสมัยและตัวนี้ในส่วนตัวเกียร์นะคะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติค่ะพี่นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเข้าเกียร์ง่ายๆนะเข้าเกียร์ง่ายๆเลยนะคะ นี่มีกล้องถอยเห็นไหมคะกล้องถอยขึ้นแล้ว กล้องถอยภาพชัดเจน นะคะภาพชัดเจนเลยนะตัวนี้ แล้วก็นี่เลยที่พักแขนขนาดใหญ่นะคะที่พักแขน ที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะที่วางแก้วน้ำพวกนี้ น่าใช้งานนะคันนี้น่าใช้งานจริงๆนะคะเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกัน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานค่ะนะคะไม่มีการแกะไม่เคยยำอะไหล่มานะคะแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องมาสามารถเช็คเครื่องได้เลยกับเล่มจริงที่เรานะคะเรามีเล่มจริงที่เพชรยนต์นะต้องแจ้งตามนี้นะคะว่าคันนี้นะเราซื้อเข้ามาล็อตใหญ่เลยเกือบ30 คันนะแล้ววันนี้เหลือเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้นแล้วคันนี้เป็นหนึ่ง ในรถที่ยังว่างอยู่นะคะเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรนะคะรหัส 4JJ1 TCX นะคะแรงม้าเนี่ยให้มาถึง 177 แรงม้านะคะแรงบิดเนี่ย380 นิวตันเมตรเลยแล้วเป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติ 6 จังหวะค่ะคันนี้นะคะใช้งานขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ2ล้อหลังนะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานค่ะนี่แผ่นเพจพี่ดูเพจเดิมสวยเลยนะคะไม่มีตอกใหม่แน่นอนนะเพจจากโรงงานนะคะดูคานด้านหน้าลูกค้ารอยน็อตพวกนี้นะรอย mark รอยแต้มสีพวกนี้สำคัญหมดนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถเดิมหรือไม่เดิมนะคะพี่ดูรอยน็อตนี่น็อตยึดฝากระโปรงด้านหน้า เห็นไหมคะเดิมหมดเดิมสนิทนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยพี่จ๋านะถ้าซื้อรถเจอชนหนักเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะนะคะนี่ค่ะโครงสร้างเดิมหมดเลยไฟหน้าน็อตยึดไฟหน้านี่ไฟหน้าก็ของเดิมโรงงานนะนี่ดูปั๊มเบรกค่ะนะคะดูเลยโครงสร้างเดิมหมดฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะไม่มีการแกะการถอดมาน็อตยึดด้านในเดิมหมดเลยแก้มซ้ายแก้มขวานะคะดูฝากระโปรงด้านขวากันนะคะสำหรับด้านนี้ลูกค้า นี่ค่ะนะคะคันนี้เดิมสนิทค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยลูกค้าจ๋าได้รถไปลูกค้าใช้รถได้อย่างสบายใจหายห่วงแน่นอนนะฝากระโปรงก็เดิมหมดเลย นะคะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะแล้วคันนี้นะคะพิเศษสุดๆนะคะสำหรับใครท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะแล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของกับรถ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 3.0 Navi ปี 18 นะคะราคาตั้งขาย 679,000 บาท เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 105,000 กิโลค่ะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 บาทตลอดสัญญารายได้ขอแค่ 23,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากหรือท่านใดนะคะรายได้ไม่ถึง 23,000 บาทเอาคนในครอบครัวมากู้ร่วมได้เลยค่ะนะคะของเราดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้นะคะอย่าลืมนะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปน้องๆแอดมินรอรับสายรอปรึกษาให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรขอแค่ลูกค้านึกถึงเพชรยนต์เมื่อที่อยากจะออกรถนะคะแล้ววันนี้นะคะเอมมี่นะคะแล้วรถ MU-X นะคะขออนุญาตลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าทางเพชรยนต์เรานะจะนำเสนอรถรุ่นอะไรให้ชมกันไปติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ